โอ้โห
ถ้าแบบนี้เอาไปย่างเราจะได้กิโลละพันห้าครับ
ฮะโอ้ย โอ้ย โอ้ย ทำไมขนลุกอย่างเงี้ยใครรู้ว่าตัวอะไรบอกเอิร์ธสดชื่นดี
มันได้เงินครับ อันนี้พันทำทำแห้งแล้วพันสี่พันห้าครับ
พอทำแห้งมันสี่พันห้า
ครับ
มันมีขั้นตอนต่อไปในการทำแห้งเหรอ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ขอดูได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้พี่ไปหาที่ตรงไหนมากี่ชั่วโมงเนี่ยครับพี่ตูน
ไปตั้งแต่เช้า
โอ้โห
ตอนมันหดตัวนี่
เวลามันหดใช่ไหม
อันนี้อันนี้มันน้อย อันนี้ว่ายังไม่เต็มที่เลยถ้ามันกินเนี่ย
อันนี้ยังยังน้อยนะยังไม่เต็มที่นะ นี่
โอ้โห
มาดูว่า อันนี้ยังไม่เต็มที่อ่ะ
ดูตัวนี้
นี่คนเดินมาให้ดูนะครับ ตัวใหญ่มากที่ว่าสองขีดบางเงี้ย โอ้โห
บางทีประมาณกี่ตัวยี่สิบตัวโล
ดูดิ ยี่สิบตัวโลเดี๋ยววันนี้เราชื่นพาไปดูว่ากว่าจะเป็นกิโลละพันห้า